ส่วนประตูของปราสาทมีองค์ประกอบที่สำคัญได้แก่ เสาติดผนัง คือวงกบกรอบประตู เป็นเสาสี่เหลี่ยมรองรับน้ำหนักส่วนบนของหลังคา นิยมแกะสลักลวดลายอย่างงดงาม ด้านหน้าวงกบกรอบประตูมีเสาประดับทำจากหินทราย วางขนาบสองข้างประตู นิยมประดับด้วยลายที่เรียกกันว่าวงแหวน และลายใบไม้สามเหลี่ยม เป็นการประดับตกแต่งมากกว่าการรับน้ำหนัก จึงเป็นหลักฐานสำคัญอย่างหนึ่งในการกำหนดอายุของศาสนสถาน ตามหลักของวิวัฒนาการทางศิลปะ เช่น ระยะแรกจะเป็นเสากลมแบบอินเดีย ต่อมาเป็นเสาแปดเหลี่ยม รวมถึงการแบ่งส่วนของเสา และการแกะสลักลวดลาย ก็บอกถึงวิวัฒนาการได้เช่นกัน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย